พร้อมทานค่ะ มาทานด้วยกัน ยำจิ้นไก่เมืองค่ะ ใส่เห็ดโคนด้วย เอาไก่ลงไปต้มทั้งตัวเลยนะคะ ใส่ซุปก้อนลงไป เราก็จะมาทำการฉีกไก่เป็นชิ้นๆกันนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อไก่นะคะ ต้มไก่เสร็จก็จะต้มเห็ดโคนต่อนะคะ เราจะทำต้มยำไก่ใส่เห็ดโคนแบบเมืองเมือง เห็ดโคนนี้มาจากกาญจนบุรีนะคะ
หั่นหัวหอมนะคะ
กับผักแพรว เราจะมาใส่ยำจิ้นไก่ ต้นหอมผักชีนะคะ ฉีกไก่เสร็จแล้วไปต้มต่อแล้วก็เติมน้ำพริกเข้าไปในเลยนะคะ ใช้น้ำพริกลาบที่ตำทิ้งไว้นะคะ ยำจิ้นไก่ใส่เห็ดโคนหอมๆนะคะ โรยผักชีต้นหอม ผักแพรว ตักเสิร์ฟนะคะ ยำจิ้นไก่เมืองใส่เห็ดโคน พร้อมทานค่ะ มาทานด้วยกัน ยำจิ้นไก่เมืองค่ะ ใส่เห็ดโคนด้วย